บทเพลงพระราชนิพนธ์ชื่อบทเพลงว่าแววนะครับ เราปรบมือให้กับโรงเรียนเทศบาลหินกองกองการศึกษาเทศบาลตำบลหินกองฮะเชิญครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกหนูโรงเรียนเทศบาลหินกอง ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในลำดับที่ สี่สิบเอ็ด เพลงแวว ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ เพลงแววแผ่วกังวานวานนิบานเพลงรอกระเรือน กลับคะนึงถึงวันคืนเคยชิด ชื่นอุรา สางนวลประกายใช้ผ่านฟ้าครามและอารามตา เปรียบวงพักผ่องเพียงจันทรานวลแสงแววตาประกายหวัง ประสบฉันยังอยากพบเธอไม่ไหว รัก มีนายรักเราสุดหมายและสุดหวัง เราร้อนเพลง ท้อนแต่สำเนียงเพียงแผ่วแผ่วดัง โลกเรานี้ที่แท้ไม่มียืนยง แต่ความรัก เราจีรัง คงคู่ฟ้า ยัง ยืน เพลงแวว แผ่วกังวานวานนิบานเพลงรักระรื่น กลับคนึงถึงวันคืนเคยชิด ชื่นอุรา สร้างนวลประกายใช้ผ่านฟ้าครามและอารามตา เปรียบวงพักผ่องเพียงจันทรานวลแสงแววตาประกายหวัง ประสบฉันยังอยากพบเธอไม่ไหว รัก มีนายรักเราสุดหมายและสุดหวัง ร้อนร้อนเพลงสะท้อนแต่สำเนียงเพียงแผ่วแผ่วดัง โลกเรานี้ที่แท้ไม่มียืนยงแต่ความรัก เราจีรัง คงคู่ฟ้า ยังยืน โลกเรานี้ที่แท้ไม่มี ยืนยงแต่ความรัก เราจีรัง คงคู่ฟ้ายงยืน ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับโรงเรียนเทศบาลหินกองอีกครั้งนะฮะสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลหินกองนั่นเองนะฮะเพลงแววแผ่วกังวานหวานใดปานเพลงรักระรื่น
ค่ะ โอ้โห
เชิญคณะกรรมการครับ
เรียนเชิญค่ะ
ครูโรจน์ค่ะเรามาคอมเมนต์พร้อมกัน
ได้เลย
อ่า
ได้เลยครับแพ็คคู่
ชอบเสียงหนูว่าแข็งแรงมากเลยนะคะแต่วิธีร้องเนี่ยลูกนะคะครูโรจน์ว่าไหมเหมือนปิดคำเร็วเกินไปแล้วหนูกดเหมือนกดเพดานลงมานะคะบางคำอย่างอื่นรมอย่างเงี้ยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แตะแค่เอาลิ้นแตะเพื่อให้เป็น connection นะนะแต่ว่าไม่ต้องไปกดเพดานมากไปแล้วก็ vibrato เยอะไปนิดนึงใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นเป็นจริงๆเนี่ยข้อดีของหนูเนี่ยนั่นก็คือคือนักร้องทุกคนเนี่ยหลายๆคนต้องการลูกคอหรือวิบราโตหรือไวบราโตเรียกอะไรก็แล้วแต่แต่เสียงที่เป็น แบบทุกคนต้องการแต่เมื่อใส่ลูกคอในที่ที่มันมากเกินไป อันนั้นน่ะจะเป็นความรู้สึกของคนฟังที่รู้สึกรับได้ว่าโอ้มันมาเยอะเกินไปแล้วนะฮะพี่หญิงแต่ทีนี้ก็
มันเป็นการบังคับเกินไปนะใช่ไหมคะ
ครับมันอาจจะเยอะเกินไปแต่เป็นข้อดีนะที่มีตรงนี้เพราะว่าลูกคอเป็นส่วนหนึ่งของการเพิ่มน้ำหนักให้กับเสียงได้ นะฮะอันนี้ขอเสริมอีกอันหนึ่งครับพี่หญิงครับ
ค่ะ
คือเวลาน้องร้องคำว่าแต่ความรักรัก หนูไปปิดคำรัก ตรงเนี้ย
ปิดคำมากไปไงใช่ไหมคะ
ปิดคำเยอะไปสมมุตินะสมมุตินะลูกนะถ้าเกิดว่า ความรัก
มันจะเพราะกว่าค่ะ
อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้เป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นอีกความรัก มันก็จะเป็นอีก มันเป็นอีกอันหนึ่งนะมันมีแบบเนี้ยหลายๆที่หลายๆจุดแต่ที่สำคัญก็คือพี่เสียงเขาแข็งแรงนะ
แข็งแรงที่ชอบความแข็งแรงค่ะค่ะ
แข็งแรง มีอีกอะไรอีกไหมที่อยากจะบอกแต่ผมว่าอันเนี้ยโอเคแล้วเพราะโน้ตเขาตรงไหมพี่โน้ตตรงนะโน้ตก็ตรงด้วยนะครับ
ตรงโน้ตตรงโน้ตตรงเพราะเพลงนี้ร้องไม่ยากไม่ง่ายร้องยากนะคะ
ใช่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 
เป็นโน้ตที่ยากทีเดียวสำหรับเพลงแววแล้วนานๆจะมีใครร้องให้ฟังพอได้ยินว่ามีเพลงแววนี่ครูอยากฟังเลยนะคะ
ใช่
ดีลูกดีแต่ต้องต้องวิธีร้องของหนูต้องเปลี่ยนนิดหน่อยอย่างที่ครูโรจน์แนะนำนะคะค่ะ
เก่ง ครับผมอ่าแพ็คคู่ครับ
ขอบคุณครับครูโจ้ฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เอ่ออันอันอันนึงขอชมเรื่อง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 เสื้อผ้าสีของของของทั้งนักร้องนำแล้วก็ dance เอ่อนักนักนักระบำนะครับ ก็คือว่าเป็นสีแบบราชวงศ์จริง ๆนะครับ คือคือรู้ว่าคิดมาคิดมาดี แล้วก็ตั้งใจจะทำให้มันก็เป็นคอนเซปต์ที่ถ้าคนที่เข้าใจเรื่องนี้จะเห็นแล้วว่าน้องมีความชัดเจนแล้วก็ตั้งใจคนที่ออกแบบทั้งหมดอะตรงตามถามนิดนึงข้างบนมันเป็น turntable มันเป็นเวทีหมุนใช่ป่ะไวโอลินอะ อันนี้อันนี้ฉลาดมากนะ อันนี้คิดเหมือนเป็น music box อะเหมือนเหมือนตุ๊กตาที่ที่อยู่บนบนไอ้เนี่ยพี่คิดว่าเอออันนี้มันเป็นเทคอาจจะดูเหมือนไม่ชัดเจนแต่มันเป็นรายละเอียด ซึ่งจริงๆเราต้อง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  เป็นการชาญฉลาดของความคิดของผู้ออกแบบทั้งหมดที่จะทำเพราะว่าการทำ turntable บนบน stage เนี่ยแล้วเอามาเองเนี่ยอันนี้ไม่ง่าย อันนี้ต้องให้คะแนนสำหรับสำหรับความความตั้งใจความความ ความทุ่มเทเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าองค์รวมทั้งหมดเรื่องร้องหนูจริง ๆ พี่ก็เห็นกับอาจารย์แล้วก็ชื่นชม range ที่มันกว้างมากต้องพูดอย่างนี้ คุณร้องต่ำร้องสูงเพราะหมด นักระบำองค์รวมดีหมดเป็นองค์ประกอบเป็นมวลมวลประกอบที่สวยงามทำให้เพลงนี้สมบูรณ์แบบที่สุดเอาใจช่วยนะครับ
ขอบคุณฮะและปรบมือให้โรงเรียนเทศบาลหินกองฮะสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลหินกองด้วยนะฮะ
ขอบคุณคุณค่ะ